ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจะเขียนเลขให้ท่านเจ้าคุณ ขอสัจจะนะว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยอย่าไปเปิดแล้วก็อย่าไปซื้อหวย หลังจากที่หวยออกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ถูกต้องทุกตัวสิ่งที่หลวงปู่ได้บันทึกไว้ นอกจากคาถาอาคมนะครับ มีข้อความหนึ่งในนั้นที่ทำให้พวกเราอึ้งนั่นก็คือวันสวรรคตของสมเด็จพระญาณสังวรพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ท่านรู้ได้อย่างไรครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มคงกระพัน official นะครับ ช่องของเราก็มีเรื่องราวสาระดีๆ ให้ดูอยู่ตลอดนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับชอบเรื่องราวในช่องของผมนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน official ด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวความอัศจรรย์นะครับของพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาครับท่านผู้ชมเชื่อเรื่องราวเหล่านี้ไหมครับ สำหรับผมนะครับ เชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ มากกว่าที่ผมไม่เชื่อทำไมผมถึงพูดแบบนั้นฮะ ผมถ่ายรายการนะครับทำรายการมา 20 ปีนะครับ พบเจอกับบุคคลที่เรียกว่ามีความรู้มีความสามารถมากมายนะครับ หลากหลายสาขาอาชีพนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือพระเกจิอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์นะครับ ผมก็จะยกมานะฮะเฉพาะพระเกจิบางท่านที่อาจจะมีเรื่องราวที่พิสูจน์ได้นะครับ ซึ่งผมก็จะนำมาเล่าในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมติดตามช่องหนุ่มคงกระพัน official ก็จะสามารถติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้เรื่อยๆนะครับเอาละครับวันนี้ผมขอเริ่มต้นที่พระเกจิ2ท่านนี้ครับ พระเกจิท่านแรกนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ซึ่งผมเพิ่งไปถ่ายทำรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันมาไม่นานนะฮะก็ได้พบว่าโอ้โหท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีอภิญญานะครับแล้วก็มีปฏิปทา มีวัดปฏิบัติที่เรียกว่าเป็นพระที่น่าเลื่อมใสศรัทธามากจริงๆ หลวงพ่อเนื่องนั้นเป็นพระภิกษุที่เรียกว่าดังมากเลยทีเดียวละครับ คนแถวนั้นจะเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่กลองอีกหนึ่งรูปก็ไม่ผิดนะครับ จริงๆแล้วในย่านอัมพวานั้นมีพระภิกษุที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายเลยทีเดียว หลวงพ่อเนื่องเนี่ยบวชโดยมีพระอุปัชฌาย์เนี่ยก็คือหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกระพร้อม โอ้โห หลวงพ่อคงนี่ก็ เป็นพระที่ผมศรัทธามากนะครับ ในคอเนี่ยบอกเลยว่ามีหลวงพ่อคงเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมศรัทธาหลวงพ่อคงมากเนี่ยไม่ใช่อะไรก็คือตอนหลังพอไปทำรายการก็ได้ทราบปฏิปทาของท่านนะครับ ได้ทราบเรื่องราวของท่าน แล้วก็ศรัทธาอีกหนึ่งในนั้นก็คือว่าผมเนี่ยชื่อคงกระพันนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนไม่ได้เรียกผมหนุ่มนะเรียกผมไอ้คง ก็เหมือนกับชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งของผมเลยก็พ้องกับท่านนะครับ ก็เลยยิ่งศรัทธาท่านไปใหญ่เลยนะครับ ก็หลวงพ่อคงแห่งวัดบางกระพร้อมเนี่ยผมก็ไปทำรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตำนานหลวงพ่อคงนี่สุดยอดเลย เพราะว่าท่านเป็นหนึ่งใน4พระเกจิที่เรียกว่าดังในเรื่องของตำนานทหารผีนะครับ จาดจงคงอี นะครับหลวงพ่อคงเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์หรือว่าเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีก็คือบวชให้นะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์อยู่ด้วยกันมาจนตอนหลังเนี่ยพอสิ้นหลวงพ่อคงแล้วนะครับหลวงพ่อเนื่องก็มาเป็นเจ้าวาดวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่อเนื่องเนี่ย ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าท่านเนี่ยนอกจากพุทธาคมนะครับวัดปฏิบัติที่เรียกว่าเป็นพระสงฆ์ที่โอ้โหสุดยอดยากที่จะหาพระองค์ไหนมาทัดเทียมนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับเป็นคนที่ชอบนะฮะเรื่องราวของพระภิกษุพระเกจิอาจารย์เนี่ยก็จะทราบนะฮะว่ามีพระเกจิอาจารย์หลายท่านที่สรงน้ำในปีละครั้งนะครับหนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี พระเกจิที่สรงน้ำปีละครั้งเนี่ยก็มีหลายความเชื่อนะครับก็จะเป็นเรื่องของพุทธาคม นะครับว่าจริงๆแล้วการอาบน้ำปีละ1ครั้งถ้าเป็นคนทั่วๆไปนะถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเลยเนี่ยโอ้โห 3-4 วันอาทิตย์หนึ่งก็เหม็นแล้วถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมลองไม่อาบน้ำอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อเลยเป็นโรคผิวหนัง กลากเกลื่อนแล้วกลิ่นตัวก็จะเหม็นเพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันมีเหงื่อไคลพอมีเหงื่อไคลก็จะมีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปทำงานใช่ไหมครับในทางวิทยาศาสตร์เราถึงได้ตัวเหม็นไงแต่พระเกจิเหล่านี้ทำไมไม่อาบน้ำนะฮะสรงน้ำแค่ปีละ1ครั้งทำไมท่านยังอยู่ได้อะท่านยังอยู่ได้ไม่เป็นโรคนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับท่านก็มีกลิ่นร่างกายเหมือนคนปกติทั่วไปอันนี้น่าเป็นเรื่องที่น่าศึกษาหลายหลายคนก็บอกว่าในเชิงวิทยาศาสตร์ก็มีคำตอบก็คือว่า ท่านฉันน้อย เนื้อสัตว์ท่านก็ไม่ฉันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีกลิ่นตัวมากอันนั้นก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่พยายามหามาเพื่อเป็นข้อโต้แย้งนะครับแต่สำหรับผมเป็นเรื่องอัศจรรย์มากเพราะคนไม่อาบน้ำนะ1 ปีเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับแล้วท่านก็ยัง ผิวพรรณนะฮะหน้าตาผ่องใส นะครับน่าเลื่อมใสมากนะครับแต่หลวงพ่อเนื่องแกก็บอกว่าที่แกสรงน้ำปีละครั้งก็เพราะว่าก็จะดำเนินรอยตามพระอาจารย์ของท่านก็คือ หลวงพ่อคงนะครับก็สรงน้ำปีละครั้งเหมือนกัน ก็เวลาที่ในวันที่ท่านสรงน้ำก็จะเป็นวันสงกรานต์โอ้ลูกศิษย์ลูกหานี่มาจากทั่วประเทศเลย นะครับมาจากทั่วประเทศเลยเพื่อที่จะมาได้สรงน้ำท่านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับมารับพรจากท่าน ไม่ต้องห่วงครับหลวงพ่อเนื่องเนี่ยนอกจากนะครับจะเป็นพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับพัฒนาวัดท่านยังโดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรทราบไหมฮะให้หวย <laughs> อันนี้ชาวบ้านชอบมากตั้งฉายาให้ท่านแบบนี้เลยว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภก็คือให้เลขแม่นมาก ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้ท่านไม่ได้อยากจะทำเรียกว่าผิดวินัยสงฆ์หรือว่าทำให้คนไปเล่นหวยเล่นการพนันนะแต่ว่าอยากจะช่วยคน ผมว่าก็อาจจะมีบ้างนะที่ให้ตรงๆแต่ว่าอาจจะมีบ้างที่ให้ด้วยกันชาวบ้านก็ไปใบ้กัน ถ้าเราเป็นคนชอบโชคลาภนะฮะเราไปเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ท่านทำอะไรท่านหยิบอะไรเนี่ยก็ไปตีเป็นหวยหมดนะแต่ท่านบอกว่าถ้าคนมาไม่ได้ลำบากจริงๆท่านก็ไม่ได้ให้นะลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่าท่านจะช่วยคนที่เขาลำบากจริงๆเอาง่ายๆว่าสมมุติว่าคนมาถวายขนมเปี๊ยะท่านเนี่ยท่านชอบทานขนมเปี๊ยะเนี่ยท่านหั่นแบ่งเนี่ยสมมุติว่าหั่น6ชิ้นอ่ะหยิบออกมา2เอาไป ให้ลูกศิษย์4เนี่ยก็ไปตีกันละ2 6 4หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ถูกนะมัน ก็เป็นการที่ปากต่อปากพูดต่อไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่าท่านก็โด่งดังมากในเรื่องนี้สุดท้ายแล้วเรื่องที่ท่านโด่งดังในการให้โชคให้ลาภเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กลับมาทำร้ายท่านนะอะไรทราบไหมฮะอันนี้รองเจ้าวาดหรือว่าผู้ช่วยเจ้าวาดวัดจุฬามณีเนี่ยเล่าให้ผมฟังนะครับท่านพระอาจารย์บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยทำให้ท่านเนี่ยถูกตรวจสอบนะฮะจากเถรสมาคมนะฮะว่าจริงๆแล้วท่านทำผิดกฎนะครับจำเป็นที่จะต้องถอดท่านออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสนะครับจริงๆเนี่ย จะให้ท่านสึกด้วยนะครับแต่หลวงพ่อเนื่องเนี่ยก็ขอว่า ผมสึกไม่ได้เพราะผมให้สัตย์ปฏิญาณกับพระอุปัชฌาย์ของผมไว้ก็คือหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกะพ้อมว่า เนี่ยเป็นลูกศิษย์นะ ร่ำเรียนพุทธาคมร่ำเรียนอะไรต่างๆจากหลวงพ่อไปแล้วเนี่ยให้รับใช้พุทธศาสนานะห้ามสึกท่านก็ให้สัตย์ปฏิญาณไว้ท่านก็เลยขอว่าท่านไม่สึก ทางเถรสมาคมก็โอ้โหอึดอัดใจมากนะฮะเพราะว่าก็นะเขาก็ทำตามหน้าที่เพราะว่าระเบียบนะครับกฎเกณฑ์ก็มีอยู่คราวนี้เนี่ยก็ หลวงพ่อก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงนะแต่เป็นความทุกข์ทรมานใจของท่านมากนะฮะท่านพระอาจารย์ที่วัดจุฬามณีเนี่ยเล่าให้ผมฟังด้วยความ ภาคภูมิใจเลยว่าท่านเป็นนักสู้นะครับท่านอึดอัดใจมากแล้วก็เจ็บปวดมากนะที่มาจะให้ท่านสึกแล้วก็จะปลดท่านจากตำแหน่งนะครับท่านก็บอกว่าจริงๆ ท่านเนี่ยไม่ได้หลอกลวงชาวบ้าน นะฮะแล้วก็ไม่ได้ทำผิดวินัยสงฆ์แต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยก็เพื่อช่วยชาวบ้าน นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเจ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยท่านเจ้าคุณจากมหาเถรสมาคมนะไม่เชื่อว่าท่านเห็นเลขหวยจริงๆหรือว่าท่านรู้จริงๆว่าหวยจะออกอะไรเนี่ย ก็ ทดลองดูไหมล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจะเขียนเลขให้ท่านเจ้าคุณ เลขลอตเตอรี่เนี่ยรางวัลที่1ในยุคนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ6หรือ7ตัวนะครับท่านก็เขียนเลยใส่ซองกระดาษแล้วก็ขอคำมั่นสัญญาขอสัจจะนะว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยอย่าไปเปิด แล้วก็อย่าไปซื้อหวย ท่านเจ้าคุณก็รับปากแล้วก็นำนะครับตัวเลขที่ใส่ซองปิดผนึกนั้นใส่ไว้ในตู้เซฟ และท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า หลังจากที่หวยออกนะครับงวดนั้นเนี่ย ท่านนำนะฮะ ซองนั้นมาเปิดผนึกดู เลขลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ ถูกต้องทุกตัว เรียงถูกต้องทุกตัวแล้วออกแบบนั้นจริงๆ
โดยประมาณก็ปี 2500 ก็เป็นธรรมชาติเหมือนกับในยุคปัจจุบันนี้ถ้าเรามีการทำ หมวดนิคหกรรมขึ้นมาก็ต้องกดระหว่างความเป็นเจ้าวาดไว้ก่อน
ครับ ครับ
หลวงพ่อช่วงนั้นก็ไปพักอยู่ที่วัดสุทัศน์ จนกระทั่งในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาตัดสินเรื่อง สิ่งที่เป็นมหัศจรรย์สิ่งที่เป็นไสยศาสตร์หรือว่าคุณพิเศษของหลวงพ่อเนื่องได้ทั้งคณะสงฆ์ทั้งศิษย์ก็คือต้องการที่จะให้จบ
ครับ
และก็ต้องการที่จะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนื่องนั้นมีชัยชนะถ้าแพ้ก็ต้องสึกถ้าชนะก็ถือว่าดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดตามเดิมจนกระทั่งในท้ายที่สุดคณะสงฆ์ก็เลยไม่มีสิ่งใดนอกจากเอารางวัลที่หนึ่ง เสนอหลวงพ่อว่าถ้ารางวัลที่หนึ่งมาตัดสิน ได้ไหมเลข6ตัวในยุคนั้นหลวงพ่อเนื่องบอกได้แต่มีข้อแม้ว่าห้ามคนเห็นทั้งสิ้น จนกระทั่งวันนี้หวยออกพรุ่งนี้เปิดซอง กล้องรางวัลที่1 6ตัว
สุดท้ายแล้วท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าวาดคืน แล้วก็ได้กลับมาช่วยคนเหมือนเดิม นี่คือเรื่องนะฮะเรื่องจริงที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้ผมเนี่ยนะรู้สึกอัศจรรย์ว่าโอ้โหหลวงพ่อรู้ขนาดนี้เลยขนลุกเลยนะมีเรื่องเล่าอีกเหมือนกันว่าจริงๆท่านไม่ได้รู้แค่งวดเดียวนะรู้ข้ามไป5 งวด10 งวดนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าพระที่ท่านปฏิบัติจริงๆเนี่ย พระอภิญญาหรือพระที่วิปัสสนาสูงๆนะครับท่านรู้นะฮะบางทีเนี่ยหลายคนเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้ไหมครับว่าเราไปนั่งเนี่ย ท่านรู้แล้วว่าเราจะมาถามอะไรเราจะมาพูดเรื่องอะไรเหมือนรู้เรื่องราวส่วนตัวของเขาอ้าวเป็นยังไงอ่ะพ่อสบายดีหรือยัง พ่อหายหรือยังป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย แน่ บางคนก็แปลกใจว่าทำไมพระอภิญญาถึงได้รู้ขนาดนี้เนี่ยฮะจะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ยังรู้เลยคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เรื่อง1เรื่อง2เรื่อง3เรื่อง4เรื่อง5เรื่อง6เรื่อง7เรื่อง8เรื่อง9เรื่อง10เนี่ย มันต้องมีจริงสักเรื่องนะฮะ คือถ้าเป็นเรื่องไม่จริงทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อจะโด่งดังมีชื่อเสียงได้อย่างไรแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์และยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าท่านรู้ว่ารางวัลที่1จะออกอะไรถ้าไม่งั้นท่านจะเขียนถูกได้ไงมันจะเป็นเรื่องบังเอิญอย่างนั้นไม่ได้รางวัลที่1เนี่ย1ในล้านนะครับถ้าคุณถูกรางวัลที่1เนี่ยหมายความว่าคุณเนี่ยโชคดีคือ1คนในล้านคนเพราะฉะนั้น สัดส่วน1ในล้านเนี่ยคือโอ้โหมันเป็นสัดส่วนที่ เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ฟลุกหรอกครับ เรื่องนี้มันคือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการที่ผมทำรายการผมเจอคนเจอพระเกจิเหล่านี้มากๆเนี่ย ผมก็ชอบถามคำถามที่พิลึกพิลั่นเสมอนะ แต่เรารู้ว่าเราจะได้ความจริงจากท่านหนึ่งพระไม่โกหกสองท่านศึกษาท่านเพียรนะฮะภาวนามาทั้งชีวิตวิปัสสนามาทั้งชีวิตเนี่ยเราทำจริงจังทำตลอดเวลาเนี่ยเพราะนั้นเนี่ย เราไม่มีโอกาสที่ได้รู้เหมือนท่านเพราะฉะนั้น1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงในการที่ได้พูดคุยกับบุคคลเหล่านี้หรือได้อยู่กับท่านเนี่ยผมถือว่าเป็นโชคดีของผมมากผมจึงรักอาชีพนี้มากและนี่ก็คือหนึ่งในพระเกจิที่มีอภิญญาแล้วท่านเนี่ยสามารถรู้เห็นล่วงหน้าจริงๆท่านผู้ชมอย่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกนะจิตเนี่ยมีความสำคัญมากแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ พระเกจิหรือพระที่มีการศึกษาหรือว่าปฏิบัติในเรื่องของวิปัสสนาในเชิงลึกและถูกต้องจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับอย่างในอดีตเนี่ยพระเกจิส่วนใหญ่เนี่ยท่านก็เดินธุดงค์นะครับศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยนะครับแล้วก็ปฏิบัตินะอย่างจริงจังจนได้อภิญญาที่สามารถจะมองเห็นสิ่งในอนาคตได้แต่แน่นอนว่าถ้าท่านปฏิบัติจนถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยท่านไม่พูดท่านไม่คุยท่านไม่บอกใครหรอกครับเพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่อง เชิงอภินิหารเกินจริง พระสงฆ์เนี่ยท่านก็จะ ไม่พูดไม่อวดอุตรินะแต่เนี่ยคือท่านทำเพื่อช่วยชาวบ้าน หลวงพ่อเนื่องครับ หลังจากที่ท่านละสังขารแล้วนะครับ วัดจุฬามณีก็มี เจ้าอาวาสอีกหนึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ท่านนั่นก็คือหลวงพ่ออิฐหลวงพ่ออิฐนี่ก็เป็นพระเกจิที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านก็เรียกว่ามีวัดปฏิบัติที่ดีเหมือนหลวงพ่อเนื่องเหมือนกันนะหลวงพ่อเนื่องเนี่ยท่านนอนนะฮะเงินทองท่านไม่เคยสนใจเลยได้ถวายมานะฮะบูรณะสร้างวัดหมดไม่เคยเก็บเป็นของตัวเอง หลวงพ่ออิฐก็เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้ที่วัดจุฬามณีตอนนี้ถ้าใครไปกราบหลวงพ่อเนื่องนะครับ ก็ยังมีสรีระสังขารของท่านอยู่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บไว้ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ อยู่ในศาลาของท่านก็ขึ้นไปกราบได้ แล้วก็จะมีวิหารนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งก่อสร้างต่างๆ สวยงามมากมาย หลวงพ่ออิฐท่านก็พัฒนาวัดต่อจากหลวงพ่อเนื่องสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ และท่านก็โด่งดังมีชื่อเสียงมากเรื่องของการสร้างท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยท่านก็บอกว่าสร้างท้าวเวสสุวรรณใหม่ๆในชาวบ้านเนี่ยไม่เห็นด้วยเลย แต่พอหลังจากที่ใครมาขอแล้วก็ได้โชคได้ลาภบ้างประสบความสำเร็จบ้างก็เดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็เข้าใจแล้วแล้วก็ศรัทธาแล้วนะฮะหลวงพ่ออิฐก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าวาดแล้วก็ยังมีวัดปฏิบัติคล้ายกับหลวงพ่อเนื่องก็คือว่านอนในศาลา <laughs> มีศาลาวัดอยู่นะฮะก็นอนโล่งๆเลยนะฮะไม่ได้เป็นห้องที่สวยงามหรูหราอะไรก็ไม่ยึดติดนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอีกหนึ่งท่านนะฮะที่น่าเคารพศรัทธามากนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับ อยากจะไปกราบปฏิปทานะฮะของหลวงพ่อเนื่องนะครับ ก็ไปได้ฮะที่วัดจุฬามณีอยู่อัมพวานี่เองครับ เอาละครับมาถึงพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะครับที่ผมจะพูดถึงว่ามีอภิญญาแล้วก็สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะครับ นั่นก็คือ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งอีสานใต้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าวัดโพธิ์ทรายทองนั้นอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับละหานทรายบุรีรัมย์ก็เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ วัดของท่านนั้นนะครับก็เป็นวัดเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่โตมากมายอะไร แต่มีพระเกจิชื่อดัง จริงๆหลวงปู่สุขเนี่ยมรณะไปตั้งแต่ปีประมาณปี 2515 แล้วนะครับ แต่ชื่อเสียงและปฏิปทาของท่านเนี่ยก็ยังคงอยู่ในใจของผู้ที่ศรัทธาโดยเฉพาะชาวบุรีรัมย์นะครับ ผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่ศรัทธาหลวงปู่สุข บอกเลยว่ามีเหรียญหลวงปู่สุขเก็บไว้นะฮะเช่าหามาเนี่ยราคาไม่น้อยนะครับ เป็นหลักหมื่นบาทนะฮะก็เป็นหนึ่งในพระเกจิที่ผมคิดว่านะครับเป็นพระเกจิที่มีอภิญญาและรู้ล่วงหน้าเหมือนกัน รู้ล่วงหน้าเรื่องอะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ หลวงปู่สุขนะครับเป็นพระเกจิที่เรียกว่ามีตำนานเล่าขานในเรื่องราวความอัศจรรย์หลายๆเรื่องเหมือนกันนะฮะท่านเป็นพระเกจิที่อยู่ทางอีสานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีปลุกเสกวัตถุมงคลใหญ่ๆ ระดับประเทศในเมืองกรุงเนี่ยท่านก็จะถูกเชิญมา เพื่อที่จะร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยเหมือนกันนะครับ ครั้งหนึ่งท่านเคยถูกเชิญมาปลุกเสกวัตถุมงคลในพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นการ สร้างพระรุ่นรุ่นหนึ่งที่โด่งดังทั่วประเทศเพื่อที่จะแจกให้คนไทยได้ใช้กันนะครับในนั้นเนี่ยก็มีพระเกจิดังๆในช่วงเวลานั้นนะครับในช่วงเวลานั้นมากมายเลยทีเดียวแต่หลวงปู่สุขเนี่ยก็เป็นพระเกจิดังแต่ก็เป็นพระบ้านนอกนะครับถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้ดังระดับประเทศแต่ดังในระดับจังหวัดระดับชุมชนท่านก็จะได้ นั่งปลุกเสกอยู่ที่เขาจะทำเพิงเป็นหลังคามุงจากมุงอะไรไว้ให้นะฮะส่วนพระเกจิชื่อดังนะครับในระดับประเทศก็จะอยู่ด้านในอุโบสถนะฮะหรือว่าจะมีที่พักที่มาตรฐานกว่า มีฝนตกหนักครับเรียกว่าฟ้าครึ้มนะฮะด้วยความที่นะฮะพระอภิญญามากมายนะครับมาทำพิธีปลุกเสกเชิญเทวดาอะไรต่างๆก็นะฮะตามความเชื่อก็จะเกิดนะฮะฟ้าฝนนะครับตกหนักมากเลยตกหนักถึงขนาดว่าลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่รอบๆที่อยู่ในเพิงนั้นนะเปียกกันหมด แต่เชื่อไหมครับว่าหลวงปู่สุขเนี่ย จีวรแห้งสนิทเลย ไม่เปียกเลย อันนั้นท่านไม่ได้ต้องการจะแสดงอภินิหารอะไรแต่ มันเป็นความอัศจรรย์ที่ทำให้คนเนี่ยพูดถึงกันหมดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะฮะถึงขนาดว่าเดินแหวกฝูงชนนะคนเยอะๆเนี่ยเดินแหวกฝูงชนเข้ามากราบหลวงปู่สุขเลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนี่ยเป็นพระที่ในหลวงรัชกาลที่9ศรัทธามากนะครับแล้วก็เป็นสหมิตรกับ สมเด็จพระสังฆราชพระญาณสังวรนะครับก็คือว่าที่เราจะเห็นภาพนะฮะในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจูงหลวงปู่โต๊ะเนี่ยที่ได้ใกล้ชิดแล้วก็สนิทสนมกับท่านเนี่ยก็มาจากคำแนะนำของสมเด็จพระสังฆราชนะครับพระญาณสังวรในหลวงรัชกาลที่9ก็เคยเอ่ยถามนะครับว่า มีพระเกจิรูปไหนบ้างไหมที่แบบ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น่ากราบ ที่ไม่ได้อยู่ ไกลต่างจังหวัดเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็งานยุ่งนะครับการจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ลำบาก สมเด็จพระญาณสังวรนะพระสังฆราชองค์ที่แล้วก็ท่านก็แนะนำบอกว่า หลวงปู่โต๊ะไปกราบสิอยู่ในเมืองไม่ไกลองค์นี้เก่งนะครับในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็เลยศรัทธามากแล้วหลวงปู่โต๊ะเนี่ย คิดดูฮะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับตอนนั้นท่านเป็นพระก็เป็นรุ่นน้องหลวงปู่สุขเดินเข้ามาหาแล้วก็มากราบหลวงปู่สุขเลยเพราะว่า คือขณะที่ท่านอธิษฐานจิตนะฮะเชื่อกันว่านะฮะขณะที่ท่านอธิษฐานจิตเนี่ยท่านรู้สึกได้ ว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยที่มีพลังจิตแรงกล้าเนี่ยอยู่ข้างนอก ท่านก็จะไปกราบอยู่แล้วและยิ่งมาเห็นว่าจีวรไม่เปียกอีกนะ <laughs> ท่านก็เลย เรียกว่าไปกราบเลยแล้วก็ถือว่าเป็นพระรุ่นพี่ที่มีพลังจิตแก่กล้านะพระสงฆ์เขาก็ให้เกียรติกันนะก็นี่ก็เป็นเรื่องเล่าถึงความอัศจรรย์ของหลวงปู่สุขเรื่องหนึ่งนะครับอีกหลายๆเรื่องที่มีเรื่องของวิชาย่นระยะทางอะไรต่ออะไรก็มากมายวิชาย่นระยะทางนี้ก็มีพระเกจิหลายหลายรูปนะครับหลายองค์เลยในอดีตที่มีเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าวิชานี้มีอยู่จริงเพราะว่า เวลาที่เราฟังเรื่องราวหลากหลายพระเกจิเนี่ยพระที่มีวิชาย่นระยะทางเนี่ยถือว่า ก็เยอะมากนะครับเคยได้ยินเรื่องเล่าประมาณนี้ไหมฮะหลวงปู่สุขก็มีเรื่องเล่าประมาณนี้นะฮะว่า ทีมงานเนี่ยเดินทางไปก่อน <laughs> สมมติว่ามีกิจนิมนต์ที่บ้านหลังนึงเนี่ยทีมงานออกไปก่อนเดินทางไปก่อนหลวงปู่บอกเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวทัน พอทีมงานเนี่ยไปถึงปั๊บหลวงปู่อยู่ในบ้านแล้วขนาดออกไปทีหลังผมเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้บ่อยมากหลวงปู่สุขก็มีเรื่องราวนี้เช่นกัน และหลังจากนั้นนะครับหลวงปู่สุขก็เรียกว่าโด่งดังมากขึ้นแล้วก็โด่งดังเป็นที่รู้จักในระดับประเทศมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังเป็นพระที่โด่งดังที่สุดในแถบอีสานใต้อยู่ นะครับ มีอีกหนึ่งเรื่องราวครับของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยก็ไปมีสมุดบันทึกอยู่เล่มหนึ่งนะที่มีเรื่องราวน่าอัศจรรย์อันนี้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน เรื่องก่อนๆอาจจะเป็นเรื่องเล่านะครับปากต่อปากนะครับแต่อันนี้มีการถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าสมุดสองเล่มนี้เนี่ยถูกเก็บไว้ที่ บ้านหลังหนึ่งซึ่งผมนะฮะและทีมงานเนี่ยก็ตามไปเจอสมุดเล่มนี้เพราะก็อยากเห็นเหลือเกินอยากเห็นว่า สิ่งที่ท่านบันทึกไว้เนี่ยคืออะไรแล้วมีอยู่จริงหรือไม่นะถ้าหากว่า มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นตัวเป็นตนเป็นเล่มเนี่ย เราก็จะเชื่อว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องจริง เราก็ตามไปเลยฮะที่ละหานทรายนะฮะบุรีรัมย์ก็ไปเจอสมุดสองเล่ม เล่มหนึ่งก็เป็นเล่มใหญ่ซึ่งบันทึกอักขระเลขยันต์ต่างๆผมเชื่อเหลือเกินว่า ลูกศิษย์นะครับก็คงจะมีความเรียกว่า เสียดายพุทธาคมถ้าหากว่าหลวงปู่ไม่อยู่แล้วนะฮะวิชาต่างๆพุทธาคมนะครับเรื่องราวของอักขระเลขยันต์นะฮะมันก็คงสูญหายไปกับหลวงพ่อด้วยนะก็อยากจะเก็บเอาไว้อยากจะจดเอาไว้ก็เก็บไว้ที่บ้านของลูกศิษย์ก้นกุฏิที่เรียกว่าเป็นมัคคทายกเป็นคนติดตามหลวงปู่เลยดีกว่านั่นก็คือคุณตาบุญมาคุณตาบุญมาเนี่ยก็จะมีสมุดอยู่2เล่มมีของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของหลวงปู่เนี่ยเยอะมากนะครับไปที่บ้านเพราะเนื่องจากว่าเป็นคนติดตามเลย เชื่อไหมฮะว่าลูกหลานคุณตาเล่าให้ฟังนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางนะฮะเสื้อยันต่างๆนะฮะหรือแม้แต่สมุดบันทึก2เล่มนี้ซึ่งเป็นกระดาษนะฮะติดไฟง่ายมากเนี่ยบ้านเขาไฟไหม้ เสื้อยันไม่ไหม้นะฮะสมุดบันทึก2เล่มนี้ไม่ไหม้ก็ยังอยู่ก็ยังเก็บไว้ พอเราไปเห็นนะครับก็จะเป็นสมุดบันทึก2เล่มที่เขียนอักขระเลขยันต์ต่างๆหลวงปู่ท่านเป็นคนสมัยก่อนนะเขียนภาษาไทยอาจจะไม่ถูกต้องมากนักนะครับแต่เข้าใจว่าเขียนอะไร ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลายมือหลวงปู่หรือไม่อันนี้นะฮะไม่ทราบแต่สิ่งที่บันทึกอยู่นั้น จะต้องเขียนจากคำบอกเล่าของหลวงปู่หลวงปู่อาจจะอายุมากแล้วเขียนเองไม่ไหวนะก็นั่งพูดไป คุณตาบุญมาก็เขียนไปนะเป็นคาถาอาคมต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากๆเลยก็คือสิ่งที่หลวงปู่ได้บันทึกไว้นอกจากคาถาอาคมนะครับมีข้อความหนึ่งในนั้นที่ทำให้พวกเรานะครับอึ้งนั่นก็คือ วันสวรรคตของสมเด็จพระญาณสังวรพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับซึ่งเขียนบันทึกไว้ว่า จะมรณภาพในวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร ตรงกับวันอะไร นะครับและที่สำคัญ อายุไขของสมเด็จพระสังฆราชคือ เท่าไหร่ได้อย่างถูกต้อง และสมุดเล่มนี้นะครับผมดูแล้วดูจากอายุดูจากหมึกดูจากกระดาษ โอ้อายุหลายสิบปีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุดเล่มนี้เนี่ยได้ถูกเขียนและถูกบันทึกก่อนที่สมเด็จพระสังฆราชพระญาณสังวรสวรรคตจริงๆแน่นอนท่านรู้ได้อย่างไรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคำถามนะแต่ไม่ต้องสงสัยแล้วครับ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยแค่2ตัวอย่างของพระวิญญา2รูปนี้นะฮะพระเกจิ2รูปเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่า ท่านเห็นท่านรู้ข้างหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะรู้ว่า ชื่ออะไรไปทำอะไรมานะฮะก่อนหน้านี้เป็นใครที่ไหนหรือชาติที่แล้วเป็นอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าท่านรู้ นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ดีกว่าแล้วก็เราจะไปล้อเล่นกับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ท่านผู้ชมทราบไหมครับหลายคนบอกว่า จิตมีความเหนือกว่าร่างกายมนุษย์เยอะ หลายๆคนเนี่ย ตรอมใจเนี่ยตายได้นะ ร่างกายที่ปกติดีเนี่ยสามารถเสียชีวิตได้เลย ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมเวลาท่านผู้ชมนอนหลับ เวลาที่เรานอนหลับเราฝันว่าเราตกตึก ทำไมเราเสียวท้อง <laughs> ทั้งที่เราไม่ได้ตกตึกจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าจิตเนี่ยมันนำกายเพราะฉะนั้นคนในอดีตเนี่ย จึงมีการฝึกฝนภาวะทางจิตอย่างมากผมเชื่อว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านก็มีพลังจิตที่ เข้มแข็งแล้วก็หยั่งรู้อนาคตได้เหมือนกันเพราะสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่เขียนไว้ในพงศาวดารในชาดกต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เหมือนท่านเห็นนะแต่ท่านไม่สามารถจะเอ่ยหรือเล่าออกมาเป็นภาษาปัจจุบันให้เราเข้าใจได้แต่ก็เป็นคำสอนให้เรานะฮะรู้จักว่าจริงๆแล้วการเวียนว่ายตายเกิดมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นคนดีเราต้องสร้างกุศล นะครับทำดีการทำชั่วเนี่ยแน่นอนกรรมชั่วมันก็จะย้อนสะท้อนกลับมาสิ่งที่ท่านสอนไว้เมื่อ 2,500 ปีก่อนปัจจุบันนี้ก็ เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีอะไรมาแย้งท่านได้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า ล้อเล่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับทำความดีตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตัวเป็นคนดีนะครับแล้วผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าท่านผู้ชมก็จะพบแต่เรื่องดีๆในชีวิตแน่นอนเอาละครับถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามนะครับหนุ่มคงกระพัน official เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับกดไลค์กดแชร์และเดี๋ยวคราวหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจแบบนี้จะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ